เด็กปั้นนะครับ <laughs> สวัสดี พี่น้องชาวนางรองบ้านเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองรถ ถ้าไปขับรถเล่นกันนะครับ เราจะออกไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งมกรานะครับ ขับเบาๆนะครับ เสียงดัง เปิดเพลงบ้านงานนะครับ เออเขาจัดปีใหม่กัน ก็มาถึงถนนที่คุ้นเคย โล ทีมงานกำลังมา จะรอกันละกัน จอดตรงนี้แหละ นะครับ ไป แล้วก็จะมายกล้อนะครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศ ทุ่งนา ที่เกี่ยวแล้ว เราก็จะวนรถ เราจะออกตัวนะครับ Test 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 วันว่างๆวันว่างๆ นะครับไอเด็กกระโปรง นี่แหละครับ เด็กปั้นนะครับ <laughs> สำหรับคนที่โอ๊ย โทษดาด สำหรับคนที่ถามเออ ท่อนะครับแล้วก็จะมาถอดให้ดูเลย สำหรับคนที่ถามมานะครับ โอ้ยท่อดาด ไอที่กระเป๋านะครับ นี่นะครับ เป็นเจาะ ตามนี้เลย นะครับ จะมาเทสเทสเสียงท่อ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้แป๊บประมาณนิ้วครึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใส่เข้าไปคืน แล้วก็ขัน
ใส่น็อตนะครับ ก็ให้ดูแล้วนะครับสำหรับคนที่ถามมา ก็ประมาณนี้นะครับ ซื้อต่อเพื่อนมานะครับต่อ เอสองร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเดี๋ยว
โซ่ก็หย่อนมากเลย
Okay.
นะครับตัวขับ น็อตมันคลายนะครับ ลมคันแน่นเลย ลมแรงมากเลย ครับเปิดเบาะ จะไปไหนอีก ไปเรียนโรงเรียนไหมล่ะ ไปโรงเรียน ครับไปก่อนเลย ชอบเวลาวิ่งมันก็อันนี้แบบโล่งไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบผาแพนะครับ เราจะให้รถไปก่อนนะครับ ดูนะครับ ดูดูดูก่อนดูก่อน เดี๋ยวผมก็จะมา อาจจะครับ ก็จะไปเล่นที่โรงเรียนนะครับ อันนี้ก็วันว่างๆมาขับรถเล่นนะครับ ให้ชมบรรยากาศอีกรอบนะครับ ไปกันเลย จวดจวดจวด ครับบ้าน มาหาได้ครับ นี่นะครับโรงเรียนของเรา โรงเรียนประถมนะครับ สมัยเด็กกระโปรงที่ผมเรียน
Okay.
แล้วก็จะรอเด็กกระโปรงมาเปิดประตูให้ ครับเด็กกระโปรงขับรถนะครับ ใส่เกียร์ไม่ลงนะครับ เออโชว์เบ้าไปหนึ่งที ใส่เกียร์เบ้าโอเค <laughs> ใส่เกียร์ไม่ลง ใส่เกียร์ไม่ลงเหรอ เอาไงต่อ ชีวิต
โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว มาตัว
เกียร์ตะกายใจก็จะมาขับพิเรน บนสนาม <laughs> บอลนะครับ
จะออกตัวโชว์นะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ไปจ้า